TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับคุณอ๋อสวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาไปเปิดบันทึกย้อนวันวานกันนะคะ ภายใต้หัวข้อที่ว่าสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับเนื่องจากวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมานั้นเป็นวันที่ระลึกนะครับเป็นวันคล้ายวันประสูติในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้านะครับซึ่งทรงเป็นเจ้านายที่ทรงก่อคุณูปการให้กับประเทศชาติอย่างยิ่งนะครับก็เลยจะไปหาข้อมูลนะครับเรียงร้อยมาให้ทุกฟังได้รับฟังกันว่าท่านเป็นใครมีความสำคัญอย่างไรนะครับเริ่มต้นด้วยทรงเป็น พระราชธิดาในล้นเกล้ารัชกาลที่สี่นะครับทรงมีเอ่อพระมารดาเป็นเจ้าจอมนามว่าเจ้าจอมมารดาเปี่ยม เจ้าจอมมารดาเปี่ยมนี่สกุลเดิมของท่านคือสกุลสุจริตกุลนะครับ
ค่ะ
เจ้าจอมมารดาเปี่ยมตอนหลังได้สถาปนาได้ได้ถูกเลื่อนขึ้นเป็นเจ้าคุณจอมมารดาเปี่ยมนะครับเพราะว่าทรงมีพระโอรสพระธิดากับล้นเกล้ารอสี่หลายพระองค์แล้วหลายพระองค์นั้นก็ทรงก่อคุณูปการกับประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็จากนั้นได้รับการสถาปนาต่อมาในรัชกาลที่หกจากเจ้าคุณจอมมารดาเปลี่ยนเป็นสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพชรินมาตาเป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนท่านเอ่อสิ้นชีวิตลงอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในระบบธรรมเนียมพระราชตระกูลเนี่ยเจ้าจอมมารดาเราไม่นับเป็นเจ้าแต่พระราชโอรสจากพระธิดาที่เกิดจากจอมมารดาเรานับเป็นเจ้าที่ตำแหน่งพระองค์เจ้าซึ่งมีการแบ่งเป็นพระองค์เจ้าฝ่ายหน้าก็จะเอ่ยขานพระนามว่าพระองค์เจ้ายาเธอกับพระองค์เจ้าเธอถ้าเป็นฝ่ายในคือเพศหญิงนะครับ
ค่ะ
สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้านั้นนะครับตอนทรงประสูติทรงมีพระนามแต่เดิมว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงสว่างวัฒนานะครับน่าสนใจประเด็นที่ว่าในล้นเกล้ารัชกาลที่สี่เนี่ยถ้าเรามาเรียงร้อยถ้อยความดูพระนามพระราชโอรสพระธิดาในชั้นเจ้าฟ้าก็ดีหรือชั้นพระองค์เจ้าก็ดีเนี่ยเราจะพบว่าพระนามนั้นช่างไพเราะเป็นอย่างมาก แล้วพระนามเนี่ยก็เป็นในทางที่เป็นบวกเป็นสว่างเป็นความสุขเป็น enlightenment เป็นความสว่างของปัญญาอย่างเช่นคำว่าสว่างวัฒนา อย่างเช่นคำว่าสวภาผ่องศรีอย่างเช่นคำว่าแขไขดวงเป็นต้น ในกรณีของพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงสว่างวัฒนานั้นทรงประสูติวันที่สิบกันยายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า และทรงเสด็จสวรรคตวันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โอ้คุณอ๋อลองนึกดูสิว่า
ค่ะ
ทรงมีพระชนมายุยืนมากเลยนะครับท่านผู้ฟัง
อืม
ตั้งแต่รัชกาลที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าหกแผ่นดิน
ค่ะ อา
หกแผ่นดินเรายังเคยรู้จักนะฮะหนังสือที่เราคงรู้จักกันดีคุณอ๋อคงรู้จักกันดีอ่ะผู้ฟังคงรู้จักกันดีคือสี่แผ่นดิน
ค่ะ
สี่แผ่นดินเนี่ยเป็นนวนิยายคลาสสิกของคนไทยเรานะแต่งโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชคุณชายคึกฤทธิ์ท่านแต่งสี่แผ่นดินเนี่ยจากการได้ไปสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดจากการที่ไปอ่านพระราชประวัติของพระภาษาอีกาเจ้าแล้วก็มาเขียนนี่ขึ้นมายังกำหนดให้คุณพลอยมีอายุอยู่ถึงสี่แผ่นดินแต่พระภาษาของเรานั้นทรงมีพระชนมชีพอยู่ถึงหกแผ่นดินนะครับทรงประสูติในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ผมก็มานั่งหาข้อมูลเรียงร้อยว่าทรงได้รับการสถาปนาจากจากพระชนชีพตั้งแต่ทรงประสูติจนถึงเสด็จสวรรคตที่ตำแหน่งอะไรบ้าง
ค่ะ
ในรัชกาลที่สี่นั้นทรงดำรงตำแหน่งที่พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงสว่างวัฒนาในต้นรัชกาลที่ห้าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ทรงสถาปนาที่พระเจ้าน้องนางเธอพระองค์เจ้าสว่างวัฒนาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ได้รับการสถาปนาถวายเป็นบาทโปรจาริกาที่พระราชเทวีเปลี่ยนสถานภาพจากพระเจ้าน้องนางเธอเป็นพระราชเทวีที่พระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระเทวีหลายท่านคงแปลกใจว่าจากน้องเป็นพระเทวีหรือเรียกว่าเมียเนี่ยได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นตามหลักที่เราเคยพูดกันหลายครั้งแล้วล่ะว่าสมัยโบราณเนี่ยเราดูหลักเหตุผลของการราชาภิเษกสมรสแบบโบราณด้วยหลักของคำว่าอุปโตสุชาติ
ค่ะ
คำว่าอุปโตสุชาติเนี่ยเป็นบาลีเนี่ยมันมีความหมายแปลว่าเลือดดีทั้งสองฝั่งแน่นอนล่ะล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านั้นทรงเป็นลูกทรงเป็นพระราชโอรสในพระมหากษัตริย์ก็คือรัชกาลที่สี่ประสูติแด่กรมพระเทพศิรินทรามาตย์พระนางเจ้าสว่างวัฒนาก็ทรงเป็นพระธิดาในล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ประสูติแด่สกุลเจ้าจอมสกุลจอมมันดาเปี่ยมก็เป็นตระกูลข้าบดีผู้มีทรัพย์อย่างเช่นพูดตอนต้นชั่วโมงว่าสุจริตกุลเพราะนั้นก็ตรงตามธรรมเนียมคืออุปโตสุชาติอสัญญแดหวาก็คือเลือดบริสุทธิ์ทั้งสองฝั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ได้รับการสถาปนาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระราชเทวีนะครับจะเห็นได้ว่าสถานภาพทางอิทธิยศก็สูงขึ้นจากพระนางก็เป็นสมเด็จในปีพุทธศักราช
ค่ะ อืม
สองพัน สี่ร้อยยี่สิบสาม ทรงได้รับการสถาปนาในรัชกาลที่ห้าที่สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีนะครับอันนี้ก็คือเริ่มจะมีสภาพที่สูงขึ้นนะครับแต่มีอยู่อยู่สิ่งหนึ่งคือพอมาตอนรัชกาลที่หกเนี่ย เมื่อกี้มาตอนต้นชั่วโมงอ่ะผมได้เอ่ยคำว่าสมเด็จพระปิยมรีศรีพัชรีมาตาล้นเกล้ารหกเนี่ยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระทัยที่กตัญญูยุตาในบุญคุณของพระบรมราชบุพการีอย่างยายของท่านเนี่ยคือเจ้าคุณจอมมารดาเปี่ยมท่านก็ยกขึ้นเป็นสมเด็จพระปิยมรีศรีพัชรินมาตาหรือแม้แต่ป้าของท่านก็คือพระนางเจ้าสว่างวัฒนาล้นเกล้ารหกทรงสถาปนาขึ้นที่สมเด็จพระมาตุฉาเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีพอมาถึงตอนล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดก็มีการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษามาตุฉาเจ้า
ค่ะ
อันนี้เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่จะเอ่ยให้กับเยาวชนในชาติได้รับรู้ว่าพระองค์เจ้าหญิงสว่างวัฒนากับสมเด็จพระศรีสวรินทิราก็ทรงเป็นพระองค์เดียวกันนะครับอย่างอย่างเรามีการเปลี่ยนพระนามถ้าผมจำไม่ผิดนะหนอเรามี อัครมเหสีในรัชกาลรัชกาลที่ห้าอยู่เพียงแค่สองพระองค์เท่านั้น
ค่ะ
ที่ที่พระนามตอนประสูติชื่อหนึ่งแล้วพระนามสุดท้ายพอตอนสวรรคตอีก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 พระนามหนึ่งก็คือพระองค์นี้แหละก็คือจากสว่างวัฒนาแล้วก็มาสิ้นสุดที่ศรีสวรินทิราอีกพระองค์หนึ่งก็จะขอพูดว่าที่นี่เลยก็คือพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีก็เคยได้ยินชื่อพระนามนี้ไหมครับ
อา อืม เคยได้ยินค่ะอาจารย์คะ
สถานสาวภาใช่ไหมอะไรอะไรเวชริตยภาสาวภาก็ถูกเฉลิมพระนามเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเช่นเดียวกัน
ใช่
ทีนี้พระนามที่เราจะคุ้นกันชินมากเลยของคนชาวไทยคือได้รับการสถาปนาในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่แปด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากคือมาตุฉาเจ้าในสมัยรหกกับรเจ็ดคือเป็นป้า
อืม
ในสมัยรัชกาลที่แปดแล้วก็ถึงการที่เก้าทรงดำรงตำแหน่งที่พระพันวษาอัยยิกาเจ้าก็คือย่านะฮะอันนี้ก็เป็นสมเด็จอัครมเหสีที่ทรงมีพระชนมายุยืนยาวมากเลยนะครับตั้งแต่รัชกาลที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับตอนนั้นตอนที่ผมเรียนอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์ที่ทับแก้วนครปฐมเนี่ย ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์อาจารย์ของผมคนหนึ่งก็คือหม่อมราชวงศ์หญิงตาบทิพย์จามรบาล ซึ่งเป็นธิดาของหม่อมเจ้าหญิงอภัสราภาเทวกุลนะครับ
ค่ะ
ท่านก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพระองค์นี้อย่างมากมายเลยนะครับว่าทรงเป็น อัครมเหสีที่ล้นเกล้ารอห้าทรงมีพระนามเรียกลำลองว่าแม่กลาง แม่กลางเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรแม่ใหญ่ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์บรมราชเทวีหลายท่านคงรู้จักกันดีในนามพระนางเรือล่มนะฮะอันนั้นก็ไม่มีแล้วและแม่กลางก็คือพระภาษาอัยกาเจ้าเนี่ยทรงมีพระทรัพย์ไพศาลสมบูรณ์มากเลย
ค่ะ
อันนี้ผมก็ไปค้นพระนามตั้งชื่อตั้งตั้งพระนามโทษทีมีพระนามตั้งพระนามพระราชโอรสพระราชธิดาของรัชกาลที่สี่ทรงตั้งเอาไว้รู้ไหมคุณอ๋อผมเจออะไรที่น่าตกใจมาก
เจออะไรคะ
อย่างเช่นลูกคนนี้เกิดจากเปี่ยมเจ้าจอมมารดาขอให้ชื่อว่าสว่างวัฒนาแล้วก็มีคำบรรยายคาถาเยอะแยะ
อา ค่ะ
มีคำหนึ่งคือขอให้มีโภคทรัพย์ไพศาลสมบูรณ์มีเงินและตรงกับรัชกาลที่ห้าคือแม่กลางทรัพย์เยอะ
ค่ะ
และขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนต้นชั่วโมงเราพูดกันไงรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
และผมก็ไปค้นอีกอันหนึ่งก็มีพระนามคาถาตั้งพระนามพระราชโอรสคือพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์คุณอ๋อรู้ไหมผมเจอคำว่าอะไร
คำว่าอะไรคะ?
ลูกคนนี้เกิดจากเปี่ยมเจ้าจอมมารดาขอให้ชื่อว่าสุนันทากุมารีรัตน์แล้วก็ทรงพระนามให้พรไปไปเรื่อยๆมีคำหนึ่งคืออย่าให้เจออุบัติเหตุเลย
อ
โอ้อันนี้น่าสนใจมากเลยท่านท่านผูกดวงคนล้นเกล้ารอสี่ท่านใช่คุณอ๋อคือคือเป็นพระใช่ไหม
ืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียนทั้งโลกทั้งธรรมผูกดวงนี่คาถาตั้งพระนามพระราชโอรสธิดาแต่ทรงประสูตินะอันนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระบรมสารีริกาเจ้าเนี่ยเวลาเราเอ่ยพระนามเจ้านายอ่ะซึ่งมีหลายพระนามหลายยศอ่ะหลักการของเราคือเราจะเทิดพระเกียรติยศโดยใช้พระนามสุดท้ายที่สวรรคตหรือสิ้นพระชนม์เป็นการเทิดพระเกียรติและเราก็จะศึกษาต่อไปว่าแท้จริงแล้วถ้าลันลงไปข้างล่างคือใครเราก็ใช้พระนามสุดท้ายทรงมีพระราชโอรสพระธิดาที่ประสูติแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าหลายพระองค์ด้วยกันดังต่อไปนี้
อืม ค่ะ
พระองค์ที่หนึ่งก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต ต่อมาก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกของประเทศไทยทรงมีพระนามลำลองว่าชายใหญ่แต่แล้วก็ไม่ได้เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเพราะว่าทรงเสด็จสวรรคตซะก่อนนะครับเราจะคุ้นชื่อเราเคยพูดกันแล้วครั้งหนึ่งคือวังวินเซอร์เอ๊ะพูดอะไรไปวังวินเซอร์อยู่อังกฤษใช่แต่วังวินเซอร์เมืองไทยอ่ะมีนะครับท่านผู้ฟัง วังวินเซอร์เมืองไทยก็คือวังที่มีลักษณะรูปแบบคล้ายคลึงกับพระราชวังวินเซอร์ที่อังกฤษแต่ขนาดเล็กกว่าตั้งอยู่ที่กลางทุ่งปทุมวันซึ่งในการต่อมาก็มีการรื้อทิ้งไปเรียบร้อยแล้วและสมัยก่อนรื้อทิ้งเนี่ยก็มีการจัดสร้างเป็นโรงเรียนที่ชื่อว่าหอวังปัจจุบันก็กลายเป็นสนามศุภชลาศัยอันนี้เป็นพระราชโอรสพระองค์แรกของท่านนะครับ
ค่ะ
องค์ที่สองก็คือเจ้าฟ้าอิสริยาลงกรณ์ก็อิสริอิสริยาลงกรณ์ก็ทรงสิ้นพระชนม์แต่ทรงยังเยาว์วัยนะครับพระองค์ที่สามก็เป็นเจ้าฟ้าหญิงวิจิตรจิรประภาก็สิ้นพระชนม์แต่ทรงเยาว์วัย พระองค์ที่สี่ก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสมมติวงศ์วโรไทยกรมขุนนครศรีธรรมราชธำรงฤทธิ์ พระองค์เนี้ยหมายมั่นว่าจะเป็นเสด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์ที่สองต่อจากพี่ท่านแต่ก็ไม่ได้เป็นท่านผู้ฟังก็สิ้นพระชนม์ไปก่อนนะครับตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชจึงตกอยู่กับสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธรหกต่อไป พระองค์ที่ห้าในสายนี้คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรนะครับพระองค์นี้แหละหลายท่านคงจะรู้จักสถานที่ที่เกิดกับพระองค์ท่านอย่างเช่น โรงแรมแถวถนนวิทยุเนี่ยอันนี้ไม่ได้โฆษณาเขานะ
ค่ะ
โรงแรมหนึ่งเนี่ยมีห้องบอลลูมห้องหนึ่งชื่อว่าห้องวไลยอลงกรณ์บอลลูมอยู่ตรงวิทยุ
อืม ค่ะ
ก็ไปสืบสาวราวเรื่องว่าโรงแรมแห่งเนี้ยได้ซื้อที่เดิมวังของท่านชื่อว่าวังคันธวาสวิทยุ แล้วห้องแล้วห้องจัดเลี้ยงเนี่ยก็อยู่ตรงที่จุดที่เป็นห้องบรรทมของท่าน โรงแรมเขาก็ดีนะผู้ฟังเขาก็เขาก็เลยตั้งชื่อเป็นการร่วมระลึกถึงพระองค์ท่านว่าวไลยอลงกรณ์บอลลูม
ค่ะ
อีกอันนึงหลายท่านคุณอ๋อคงจะรู้จักถนนเพชรบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่มีทั้งถนนใช่ไหมมีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน
ใช่
เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหม
อาใช่
คำว่าเพชรบุรีเนี่ยโอเคใครๆก็รู้จักหรอกว่ามาจากจังหวัดเพชรบุรีแต่ความจริงเป็นสร้อยพระนามทรงกรมในสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรซึ่งมาเสริมเติมแต่งในสมัยรัชกาลที่หกในรัชกาลต่อมาแต่อีกสิ่งหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับระหว่างระหว่างเอ่อพระเครือญาติก็คือพระนามสิรินธรเห็นไหมฮะกรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรต่อมาก็ได้เป็นพระนามของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าว่าสิรินธรอีกเช่นเดียวกันใช่ครับแล้วก็อีกอันนึงเราจะคุ้นชื่อไหมมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรงประตูน้ำพระอินทร์น่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นน่ะอันนั้นก็เป็นสถานศึกษาที่ใช้พระนามของท่านตั้งชื่ออันนั้นขึ้นมานะครับซึ่งในบรรดาพี่น้องที่เป็นชาวราชภัฏเนี่ยคุณอ๋อเขาก็จะเรียกกันว่าเพชรสั้นเพชรยาวรู้ไหมอะไร
อะไรอะคะ?
เพชรยาวก็คือมหาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์
อา
เพชรสั้นก็คือมหาราชภัฏเพชรบุรีจังหวัดเพชร
อืม
มันมีสองเพชรสั้นเพชรยาวอันนี้มาจากพระธิดาของท่านนะครับพระธิดาอีกองค์หนึ่งที่ที่อยู่ในสายของท่านคือสมเด็จเจ้าฟ้าจิราภรณ์โสภณนะครับเป็นลำดับที่หกลำดับที่เจ็ดที่แปดไม่ตกเป็นพระองค์คำว่าไม่ตกเป็นพระองค์คือทรงแท้งนะทรงแท้งแล้วก็มาเป็นพระองค์ที่เก้าหลายท่านคงจะรู้จักกันดีพระนามจะทรงประสูติก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชตอนหลังได้รับการสถาปนาทรงกรมที่กรมหลวงสงขลานครินทร์แล้วภายหลังได้รับการทรงพระนาโปรดเกล้าประกอบสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ค่ะ อืม
ในรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้าเราจะคุ้นชื่อคือมหาลัยมหิดลเห็นไหมตามหาลัยก็ใช้ตาราชกุลมหิดลคือตัวมอม้า มอม้าแล้วก็ทรงเป็นพระบิดาแห่งวงการแพทย์ไทยแล้วก็เป็นพระบิดาแห่งแห่งการสาธารณสุขของไทยด้วยนอกจากนั้นแล้วก็ทรงมีพระโอรสพระองค์ที่สิบก็ทรงสิ้นพระชนม์ทีนี้เราเรียงร้อยพระนามเจ้านายมาสิบพระองค์เนี่ย
ค่ะ
นี่ผมไปค้นเอกสารหลายแห่งความจริงไม่แค่สิบพระองค์นะผู้ฟังความจริงสิบกว่าพระองค์ก็มีตกเป็นพระองค์บ้างคือทรงแท้งบ้างก็ทรงเป็นพระองค์อยู่ได้บ้างอันนี้ก็เหตุผลเนื่องจากความเป็นอุปโตสุชาติสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ค่อยมีความรู้หรอกคุณอ๋อเรื่องของโครโมโซมด้อยหรือหรือว่ายีนชิดเนี่ยเขาทำตามโบราณราชประเพณีเพราะฉะนั้นก็เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจว่าล้นเกล้ารัชกาลที่หกเนี่ยทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงใช้ระบบที่เป็นแบบว่าทรงเสกสมรสกับหญิงที่ทรงรักแล้วก็ทรงเสกสมรสกับพระราชินีหรือฝ่ายไหนที่เป็นสามัญชนได้เป็นครั้งแรกรัชกาลที่ห้านั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่เป็นระบบโบราณตามหลักอุปโตสุชาติ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาเอ่ยถึงสมเด็จพระมหาอัยกาเจ้านอกจากจะมีพระราชโอรสธิดาที่ประสูติจากผู้ทรของท่านเองแล้วเนี่ยท่านยังทรงมีพระโอรสธิดาบุญธรรมอีกนะครับท่านผู้ฟังหลายพระองค์ด้วยกันถามว่าทำไมถึงมีก็อายุท่านยืนคุณอ๋อตั้งสิ้นพระชนตั้งพระชันษาเก้าสิบสามพรรษา
ค่ะ
โอ้โหลองนึกภาพเป็นเราสิว่าคนใช่คนที่อยู่รอบเราแบบไม่เหลือเลยล่ะเราจะคิดยังไงท่านผู้ฟังคุณอ๋อลองนึกภาพสิ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
คนรอบตัวเราไปหมดเลยอ่ะแล้วที่เศร้าใจมากคืออะไรลูกของฉันก็ไปหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามที่เราเคยศึกษาประวัติศาสตร์มาจากการค้นคว้าและทำวิจัยมาเราจะพบว่าทรงเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีที่ทรงอาภัพที่สุดคืออะไรพระประยุรญาติไปหมดพระบรมสานุวงศ์ไปหมดและพระโอรสธิดาก็ทรงไปก่อนพระองค์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ที่ไปศึกษาดูเนี่ยด้วยพระโรคพระราชมรดกซึ่งพูดหลายครั้งคือโรคพระวักกะพิการก็คือโรคไตท่านผู้ฟัง
อืม ค่ะค่ะ
กรณีของเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์เนี่ยที่สิ้นพระชนเนี่ยในหนังสืองานพระศพในในบันทึกพระราชประวัติของสมเด็จท่านซึ่งเขียนโดยนักเขียนประวัติที่ดีที่สุดของท่านก็คือคุณสมภพจันทรประภาถ้าใครศึกษาพระประวัติของพระองค์ท่านเนี่ยต้องอ่านงานของคุณคนนี้แล้วก็แม้กระทั่งหนังสือที่ระลึกของมหาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์เนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่าโรคไตเอาอีกแล้วแปลว่าโรคไตเนี่ยเป็นโรคที่ฉกาจฉกรรจ์มากเลยของสายพระราชวงศ์ของเราก็สิ้นพระชนม์ไป ทีนี้ในนามพระราชโอรสธิดาบุญธรรมก็มีอีกสี่พระองค์ด้วยกันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนื่องจากทรงเป็นพระราชโอรสธิดาในล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าแต่มารดาเสียชีวิตแต่ยังทรงพระเยาว์ก็ทรงเอามาฝากพระภาษาอิกาเจ้าได้ดูแลถึงสี่พระองค์ด้วยกัน พระองค์ที่หนึ่งก็คือพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงเยาวภาพงษ์สนิท อันนี้หลายท่านอาจจะไม่ค่อยได้ยินพระนามแต่ถ้าบอกว่าโรงเรียนสายปัญญาคุณอ๋อรู้จักไหมครับ
อา รู้จักค่ะ
ตรงหัวลำโพง
อา
ถ้าใครเคยไปตรงสายปัญญาเนี่ยมันจะมีซอยเจ้าสายถนนเจ้าสายโรงเรียนสายปัญญาเพราะว่าราชสกุลที่สืบต่อจากตระกูลนี้มาคือสนิทวงศ์ พระองค์เจ้าหญิงเยาวภาพงษ์สนิทเนี่ยทรงเป็นพระธิดาบุญธรรมในพระภาษาอีกาเจ้ามาพร้อมกับพระวิชาธิราชเจ้าพระองค์หนึ่งซึ่งล้นเกล้ารอห้านั้นทรงอุ้มมาถวายให้อภิบาลในฐานะพระโอรสพระธิดาบุญธรรมอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ารังสิตประยูรศักดิ์กรมพระยาชัยนาทนเรนทรนะครับซึ่งต่อมาได้ทรงดำรงเป็นองค์ต้นราชกุลรังสิตเราคงรู้จักคลองรังสิตก็ดีนี่คือที่มาคือชื่อนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นน่ะจะเป็นบริเวณที่เรียกว่าวังวังไม้ถ้าปัจจุบันถ้าใครมาตรงแถวหัวลำโพงน่ะมันจะมีปั๊มน้ำมันเชลอยู่ปั๊มหนึ่งหลังวัดพระพลาชัยคือวังไม้อันนี้คืออันที่องค์องค์ที่หนึ่ง อีกพระองค์หนึ่งต่อมาก็คือพระองค์เจ้าหญิงประภาพันธ์พิไล พระองค์เจ้าหญิงประภาพันธ์พิไลนั้นทรงเป็นพระธิดาแฝดในล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าอีกพระองค์หนึ่งชื่อว่าประภัยพันธ์พิราช พระองค์เจ้าหญิงประภัยพันธ์พิราชเนี่ยสิ้นพระชนม์แต่ทรงพระเยาว์เหลือแต่พระองค์เจ้าหญิงประภาพันธ์พิไลก็ทรงอุ้มมาให้พระมหาอีกาเจ้าอภิบาลดูแลนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งประสูติจากเจ้าจอมมารดาพร้อมสายสกุลเดิมจากขุนนางที่พิษณุโลก อีกพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระธิดาบุญธรรมพระองค์ที่สี่และก็ได้เป็นพระธิดาบุญธรรมพระองค์เดียวที่ได้จัดการงานพระบรมศพของพระอัยกาเจ้าก็คือพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงวาปีบุษบากรนะครับอันนี้คือพระธิดาบุญธรรมซึ่งทั้งทั้งหมดเนี่ยเพราะทั้งพระองค์เจ้าหญิงเยาวภาพงษ์สนิท
ค่ะ
พระองค์เจ้าหญิงประภาพันธ์พิไลพระองค์เจ้าหญิงวาปีบุษบากรเนี่ยเคยมีพระตำหนักประทับอยู่ที่พระตำหนักที่มหาลัยสวนดุสิตด้วย ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นมหาลัยที่เก็บรักษาอาคารสถานซึ่งล้นเกล้ารอห้านั้นสร้างเอาไว้ที่วังสวนสุนันทา
ค่ะ
วังสวนสุนันทาคืออะไรวังสวนสุนันทาคือพระราชนิเวศที่ตั้งใจจะให้บรรดามเหสีเจ้าจอมมารดาเจ้าจอมพระธิดาที่ไม่มีฝ่ายหน้าคือผู้ชายอยู่ในตำหนักเป็นที่อยู่อาศัยนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนอกจากนั้นแล้ว พระสายิกาเจ้านั้นยังทรงก่อคุณูปการครั้งใหญ่คือทรงดำรงตำแหน่งสภาอุปนายิกาสภากาชาดไทยด้วยสมัยก่อนคือสภาอุณาโลมแดงนะครับแล้วก็ทรงตั้งโรงเรียนสถานที่ต่างๆไว้มากมายสถานที่ของท่านที่น่าสนใจหลายสิ่งหลายท่านคงรู้จักดีคือทรงมีพระตำหนักที่ประทับสมัยก่อนนะท่านผู้ฟังผมเคยเข้าไปในพระบรมมหาราชวังพระตำหนักใหญ่โตมากเลยแล้วก็มีตราสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชประดับอยู่เพราะว่าเป็นการให้รู้ว่าทรงเป็นพระราชชนนีใน ในสมเด็จพระบรมนะครับ
ค่ะ
อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือที่วังที่พระราชวังสวนดุสิต
อืม
พระราชวังดุสิตเนี่ยแต่เดิมชื่อพระราชวังสวนดุสิตล้นเกล้ารหกได้ยกขึ้นเป็นพระราชวังดุสิตมีตำหนักที่ประทับของท่านคือสวนหงส์และสวนหงส์คุณออกรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรคะ
โรงทอผ้าสวนหงส์
อ๋อ
ทรงทรงนำโรงทอผ้าโดยครูฝึกจากญี่ปุ่นมาปลูกผ้าที่ผ้าสวนหงส์และผ้าสวนหงส์ได้เกิดได้ได้นำมาทอใช้ในงานพระพิธีบรมราชาภิเษกล้นเกล้ารอเจ็ดกับพระเจ้ารำไพพันนีด้วยนะครับในตอนบั้นปลายชีวิตท่านน่ะเสด็จไปประทับณวังสระปทุมทุกวันนี้คือตรงบริเวณที่เป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะเรียกว่าตำหนักใหญ่ในตอนหลังเนี่ยท่านก็ได้สวรรคตที่นั่นนะฮะแล้วก็ได้นำพระบรมราชสิริการของท่านไปลอยอังคารไว้ที่สถานที่หนึ่งที่ชลบุรีคุณอ๋อรู้ไหมว่าที่ไหน
เอ ไม่แน่ใจค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา นี่คือที่มาของสร้อยของโรงพยาบาลว่าทำไมถึงชื่อโรงพยาบาลสมเด็จพระศรีสวรินทิราพระสายิกาเจ้าณศรีราชาก็ลอยอังคารที่นั่นในสมัยก่อนน่ะเป็นพระตำหนักสถานที่ประทับต่างอากาศของพระองค์ท่านด้วยนะครับอันนี้ข้อมูลถ้าผิดถูกประการใดสัมภาษณ์คุณหญิงหมอดมาหม่อมราชวงศ์ตาพิษบอกว่าเนี่ย
อืม
ทรงช้ำชอกระกำใจมากคือพระตำหนักที่ปลูกกลางน้ำน่ะสร้างด้วยไม้ระกำ
อื
ไม้ระกำซึ่งตอนนี้ตำหนักรุ่นเก่าก็รื้อไปแล้วและเป็นตำหนักรุ่นใหม่เพราะนั้นก็เลยนำเกร็ดประวัติที่น่าสนใจของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระสายิกาเจ้ามาเล่าสู่กันฟังเนื่องจากเป็นวันพระสมภพสิบกันยายนที่ผ่านมาครับ
ม ค่ะนะคะ วันนี้ขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจ อาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ด้วยความยินดีครับ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ